นี่นะครับ ปัญหาของรถที่ใช้เบรกนานๆนะครับ ใช้เบรกนานๆแล้วก็เบรกเสื่อมสภาพนะครับเนี่ย เวลาใช้ไปนานปุ๊บเนี่ยมันจะร่อนอย่างนี้เลยนะครับ บางอันนี้จะหลุดออกมาเลย พอหลุดออกมาปุ๊บเนี่ยมันก็จะมาติดกับจานเบรกตรงนี้นะครับทำให้เบรกติดนะครับ แต่ตรงนี้ปุ๊บเนี่ยบางทีปุ๊บใช้ไปนานๆไม่ใช่ว่ามันจะดีนะครับถ้าเบรกไม่หมดบางทีมันจะร่อนแบบนี้แหละ ร่อนแบบนี้นะครับเนี่ยเห็นไหมฝั่งนี้ยังหนาอยู่เลยไอ้นี่บางแล้วก็ หมดสภาพแล้ว เอาไปดูฝั่งโน้นอีกครับ ฝั่งนี้ก็ยังหนานะครับเห็นไหมฝั่งนี้เริ่มบางเลย ใกล้จะเหมือนกันกับฝั่งโน้นแล้ว นี่ดูแล้วรถคันนี้ปุ๊บเนี่ยผ้าเบรกนี่ไม่ได้เปลี่ยนนานแล้วนะครับ พอผ้าเบรกไม่ได้เปลี่ยนนานแล้วมันเริ่มเสื่อมสภาพ แล้วกาวที่มันติดอยู่กับผ้าเบรกพวกนี้มันเริ่มเสื่อมสภาพ พอเสื่อมแล้วมันก็จะร่อนผ้าเบรกก็จะร่อนออกนะครับ ถึงว่าเบรกจะหนาบางคันปุ๊บก็ร่อนหลุดออกได้นะครับ เพราะว่าพวกนี้ปุ๊บเนี่ย มันทำให้กาวพวกนี้มันเสื่อมสภาพ แล้วมันก็หลุดออกมานะครับ พวกนี้ ลอง เวลา เข้าตรวจเช็คสภาพก็ลองตรวจเช็คดูด้วยนะครับบางทีเราส่องจากด้านหลังอย่างเงี้ยมันมองไม่เห็นนะครับบางทีเราลื้อออกมามันจะเห็นนะครับบางทีเมื่อเราส่องดูไอ้เนี่ยมันจะหนาอยู่แต่ส่วนนี้ที่เราส่องไม่เห็นมันจะบางนะครับเนี่ย ที่เราส่องไม่เห็นมันจะบาง ถ้าเป็นไปได้ก็รื้อตรวจเช็คได้นะครับ โอเคครับผม